เจาะลึกถึงประเด็นต่างๆของการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองครับในภาคนี้เราจะได้พบเจอกับอะไรบ้างครับต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยมันจะมันกว่าภาคที่ผ่านๆมาครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งครับหรือว่าภาครถไฟแห่งนิรันดร์ครับภาคนี้นั้นจะทวีความมันสนุกดราม่าฉากแอคชั่นครบรสกว่าภาคที่ผ่านๆมาเป็นเท่าตัวเลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองครับก็จะมาทำความรู้จักกับภาพรวมนะครับกับประเด็นสำคัญต่างๆนานาในซีซั่นสองนั่นก็คือภาคย่านเริงรมย์ภาคนี้ครับภาคนี้เป็นภาคที่มีความสำคัญมากครับเพราะภาคนี้เนี่ยครับมันก็จะมีจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งฝ่ายกลุ่มพิฆาตอสูรเองครับรวมถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทางฝ่ายอสูรหรือว่าทางฝ่ายมุซันเองเนี่ยต้องทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่หลังจากที่อยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆมาอย่างยาวนานนะครับทั้งกลุ่มพิฆาตอสูรเองครับหลังจากจบภาคนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่ยุคทองของกลุ่มพิฆาตอสูรอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ห่างหายจากยุคทองไปแล้วหลายร้อยปีนะโดยภาคนี้เนี่ยก็จะมีฉายทางแอปพลิเคชัน iQIYI ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูดาบพิฆาตอสูรเต็มๆนี่ก็ไปโหลดแอป iQIYI ดูนะครับหรือว่าจะดูผ่านเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ก็ได้ครับคือแอปนี้เนี่ยเขาก็จะมีอนิเมะซับไทยที่เร็วที่สุดนะครับโดยจะฉายวันเดียวกันพร้อมๆกับญี่ปุ่นเลยครับพอญี่ปุ่นฉายปุ๊บไทยฉายปั๊บทันทีครับและที่สำคัญเลยคือภาพชัดเสียงชัดถูกต้องตามลิขสิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับแอปนี้ครับตัวละครหลักๆที่จะมีบทบาทในภาคนี้ครับแน่นอนครับว่าแก๊งสามช่านั้นยังคงมีบทบาทครบกันทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ครับเซนอิสึครับหรือแม้แต่อิโนสุเกะก็ตามทีครับและในภาคนี้เนี่ยทั้งสามคนนี้จัดเด่นๆด้วยกันทั้งนั้นครับจะแตกต่างจากภาครถไฟแห่งนิรันดร์นะครับเออภาคนั้นเนี่ยเรื่องการฟันดาบกระบวนท่าดาบเนี่ยมันจะไม่ได้มีการโชว์เยอะเท่ากับภาคย่านเริงรมย์นะครับภาคย่านเริงรมย์เนี่ยเซนอิสึอิโนสุเกะทันจิโร่นะครับมีการใช้กระบวนท่าดาบใช้ท่าปราณกันหลายต่อหลายท่าเลยครับเอฟเฟกต์การต่อสู้ต้องบอกว่าในมังงะคือโคตรจะมันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งตารอกันได้เลยครับว่าถ้ามังงะทำได้ดีสักขนาดนี้ครับอนิเมะเนี่ยจากมาตรฐานที่เขาสูงอยู่แล้วนะทำได้ดีโคตรๆแน่นอนนะ เรื่องการฟันเรื่องการแอคชั่นนะครับยังไงแล้วจุใจแน่นอนเนี่ยเพราะว่าหูเรื่องการต่อสู้ภาคนี้คือจัดเต็มจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้สามคนไอ้แก๊งสามชาติเนี่ยจะมีบทบาทในการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นด้วยตัวพวกเขาเองเลยนะครับจะแตกต่างกับภาครถไฟแห่งนิรันดร์ภาครถไฟแห่งนิรันดร์เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีทางด้านคิวจูโร่เนอะที่ต่อสู้กับอากาสะนะครับที่เป็นคู่ใหญ่ไปเลยครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันถึงคราวแล้วครับที่เจ้าเด็กๆสามคนนี้ครับจะได้มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นต รงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกระบวนท่าดาบเรื่องการโชว์ฝีไม้ลายมือครับเราจะได้เห็นพวกเขาเหล่านี้เนี่ยโชว์ของกันแบบเต็มๆกันทุกคนครับโคตรมันแน่นอนครับแล้วมีเซอร์ไพรส์เลยคือเนซึโกะเนี่ยจะร่วมต่อสู้แบบโหดสัตว์รัสเซียในภาคนี้ด้วยครับเราจะเห็นเนซึโกะสู้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าในตอนที่ต่อสู้กับลุยข้างแรมที่ห้านะครับในตอนภาครถไฟแห่งนิรันดร์เนซึโกะก็สู้บ้างอะไรบ้างครับแต่ว่าในภาคนี้ครับเนซึโกะเนี่ยจะมีการเผชิญหน้าต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นแบบหนึ่งต่อหนึ่งระยะเวลาหนึ่งครับและต้องบอกว่าเนซึโกะเนี่ยคือเปิด ulti นะครับใช้ร่างอสูรแบบเต็มตัวครับซึ่งมีความสามารถอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับอสูรข้างขึ้นเลยครับภาคนี้ มันสุดของที่สุดจริงๆนะครับสมกับการรอคอยในซีซั่นสองนะส่วนทางด้านเสาหลักในภาคนี้ครับคนที่จะมาเป็นตัวเสริมหลักนะครับในภาคนี้เนี่ยนั่นก็คือเสาหลักเสียงนั่นเองครับเป็นอุซุยเทนเงินครับโปรไฟล์ดีในหลายๆแง่มุมด้วยนะครับขึ้นชื่อว่าหน้าตาดีครับหล่อแล้วก็เป็นคนที่ฮอตที่สุดคนหนึ่งในกลุ่มพิฆาตอสูรนะ แล้วด้วยความที่แบบเขาเป็นเสาหลักอะโหจะฝีมือคือเก่งมากครับในอดีตปูมหลังเขาเนี่ยเคยเป็นนินจาด้วยครับฝีมือความเก่งกาจเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความหลากหลายในการต่อสู้ครับอุซุยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้างสีสันได้ดีเหมือนกันในภาคนี้ครับเพราะว่ามีทั้งความเก่งกาจพึ่งพาอาศัยได้รวมถึงมีความตลกโปกฮาด้วยนะผมก็เป็นตัวแบกตัวหนึ่งเลยครับและที่ฮาเลยคือภาคนี้ไม่ได้มีแต่เสาหลักเสียงนะที่มีบทบาทเด่นๆนะผม คือเขามาพร้อมภรรยาของเขาอ่ะมาพร้อมเมียอีกสามคนนะครับอุซุยเทนเงนนะอย่างที่บอกครับว่าหล่อนะครับมีเมียอีกสามคนนะครับซึ่งเมียทั้งสามคนของอุซุยเนี่ยก็จะมีบทบาทในการช่วยต่อสู้กับเสาหลักด้วยนะเรื่องราวคร่าวๆของภรรยาอุซุยนะครับคือภรรยาอุซุยเนี่ยก็เป็นนินจาสาวนั่นแหละนะครับพออุซุยมาอยู่ในกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับพวกภรรยาของอุซุยเนี่ยก็จะมาช่วยทำงานด้วยอะไรประมาณนั้นครับและในภาคนี้เนี่ยจุดเชื่อมโยงและจุดที่นำพามาสู่ภาคย่านเริงรมย์ได้ก็คือภรรยาของอุซุยนั่นแหละครับเพราะว่าภรรยาของอุซุยเนี่ยก็จะมาหาข้อมูลมาสืบเกี่ยวกับอสูรที่ซ่อนตัวอยู่นั่นเองครับแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยภรรยาของอุซุยก็ขาดการติดต่อไปครับคาดว่าน่าจะโดนอสูรเล่นงานอะไรประมาณนั้นครับเป็นเหตุที่ต้องมาตามหาภรรยาของอุซุยครับพอมาตามหาภรรยาของอุซุยเนี่ยก็เป็นการนำพาไปสู่การเผชิญหน้ากับอสูรข้างขึ้นนั่นเองครับส่วนเรื่องพลังความสามารถของเสาหลักเสียงอุซุยเทนเงนเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธที่แบบแปลกๆหน่อยครับเป็นดาบคู่ครับโดยดาบคู่สองเล่มนี้ครับก็จะมีโซ่คล้องเข้าหากันอยู่ด้วยครับถ้าโจมตีไปเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างแรงระเบิดได้ครับเป็นอาวุธที่ทรงพลังพอสมควรครับก็ถือว่าเขาเป็นน้อยคนจริงๆครับในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยที่จะใช้ดาบคู่ครับอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าอิโนสุเกะนะครับด้วยความที่เป็นเสาหลักเสียงเนี่ยเรื่องจุดเด่นอย่างหนึ่งแน่ๆเลยก็คือความรวดเร็วในการโจมตีครับมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วครับขณะอสูรข้างขึ้นยังตามการเคลื่อนไหวของเขาบางจังหวะไม่ทันเลยครับนอกจากนี้ครับยังมีโสตประสาทการฟังที่เฉียบคมครับสามารถแยกแยะเสียงได้ครับแล้วด้วยการที่แบบเป็นเสาหลักเสียงนะก็จะมีสไตล์การต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครตรงที่คำนวณการต่อสู้ออกมาเป็นตัวโน้ตนะครับอ่านจังหวะการโจมตีของศัตรูแล้วก็ เปลี่ยนเป็นเสียงครับคำนวณครับว่าเออจะมีช่องว่างในการต่อสู้ตรงไหนจะเข้าโจมตีแบบไหนอะไรยังไงครับส่วนพลังความสามารถของอสูรข้างขึ้นในภาคนี้ต้องบอกว่าโอ้โหก็เป็นอะไรที่น่าปวดหัวครับก็สมกับที่เป็นตัวบอสภาคนี้อยู่ครับแล้วภาคนี้ก็คือไม่ได้มีอสูรข้างขึ้นแค่ตัวเดียวครับคือมากันสองตัวครับอสูรข้างขึ้นในภาคนี้เนี่ยจะเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกนะครับแต่ก็จะเป็นอสูรข้างขึ้นแบบเป็นพี่น้องนะมาเป็นแพ็คคู่เลยครับ จัดการตัวเดียวก็ว่ายากแล้วว่าลำบากแล้วเนี่ยนี่เจอเบิ้ลเข้าไปสองตัวก็เป็นศึกที่ลากเลือดมากๆของกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับก็ช้ำเลือดช้ำหนองกันไปทั้งเสาหลักแล้วก็พวกแก๊งสามชาติทันจิโร่เซอิสึแล้วก็อิโนสุเกะนะครับเรียกว่าเฉียดตายกันเหมือนกันนะสำหรับภาคนี้ครับอสูรข้างขึ้นตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นน้องสาวเป็นผู้หญิงครับหน้าตาก็สวยนะครับมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองที่แบบรวดเร็วมากๆครับแล้วตัวเธอเนี่ยก็จะมีผ้าโอบิที่ใช้ในการต่อสู้ครับแล้วผ้าโอบิมันก็เหมือนกับใบมีดดีๆนี่เองครับผมเหมือนกับเป็นใบมีดเหล็กใบมีดพลิ้วไหวนะครับเพราะว่ามีการโจมตีที่รุนแรงหนักหน่วงนะครับแถมยังมีความพลิ้วไหวครับโจมตีได้หลากหลายรูปแบบโจมตีได้ในหลายๆทิศทางครับแล้วด้วยความที่เป็นอสูรข้างขึ้นครับถึงแม้ว่าอาวุธมันจะเป็นผ้านะพลังโจมตีมันมหาศาลมากครับโดนเข้าไปสักทีสองทีเนี่ยมีสิทธิ์ตัดสินผลได้เลยนะครับส่วนอสูรข้างขึ้นตัวพี่เป็นพี่ชายครับก็เก่งกว่าคนน้องขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวครับฝีมือนี่คนละเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับตัวพี่คือเก่งกว่าเยอะครับแถมความสามารถก็น่าปวดหัวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับใช้เคียวเป็นอาวุธครับแต่ว่าใช้พิษในการต่อสู้ได้ครับก็เป็นพิษที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยถึงตายได้ครับเป็นพิษที่สามารถลดทอนศักยภาพในการต่อสู้ของศัตรูได้ด้วยครับเป็นอะไรที่รับมือยากสุดๆครับและสิ่งที่เป็น signature อย่างหนึ่งของการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนั่นคือความดราม่าครับการดึงอารมณ์นี่สุดๆนะครับคือในภาคนี้เนี่ยเราจะได้รู้จักประวัติปูมหลังของอสูรข้างขึ้นทั้งสองตัวด้วยครับเราก็จะได้รู้นะครับว่าในช่วงเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่ยังเป็นคนอยู่นะครับต้องลำบากยากจนข้นแค้นมีความน่าเห็นอกเห็นใจน่าสงสารถึงขีดสุดยังไงครับในภาคที่แล้วรถไฟแห่งนิรันดร์เนี่ยเราจะไม่ได้รู้ปูมหลังของอสูรใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะเคยเห็นอ่าการปูปูมหลังของอสูรที่มันน่าสงสารน่าเห็นใจเนี่ยก็คือในตอนซีซั่นหนึ่งครับในการที่เราได้รู้ปูมหลังของลุยข้างแรมที่ห้าครับแต่ต้องบอกครับว่าไอการที่เราได้รู้ปูมหลังของอสูรข้างขึ้นที่หกเนี่ยเรื่องราวของลุยนี่คือชิดซ้ายนะเพราะว่า โอ้ปูมหลังของอสูรข้างขึ้นระดับที่หกคือแบบโคตรโคตร dark side อ่ะโคตรโคตรน่าเห็นใจโคตรน่าสงสารนะครับพอดูซีซั่นสองจบลงเนี่ยรับรองเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชอบในตอนแรกครับแต่พอดูจบเนี่ยเกลียดอสูรข้างขึ้นคู่นี้ไม่ลงแน่นอนมันก็แบบมีอะไรที่แบบมันดราม่าแล้วก็น่าสงสารแบบสุดเบอร์จริงครับสำหรับพี่น้องอสูรคู่นี้ครับศึกหนักที่ต้องเจอในภาคนี้พอขึ้นชื่อว่าต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นมันมันก็หนักแบบไม่มีอะไรต้องสงสัยไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์กันเยอะอยู่แล้วครับคือในช่วงท้ายของภาคนี้อ่ะ คือเกือบตายกันทุกคนน่ะตัวเสาหลักเสียงอย่างอุซุยเองก็เกือบตายครับตัวทันจิโร่ระหว่างที่สู้อยู่ก็ฝืนตัวเองพอสมควรครับเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับอิโนสุเกะเองก็เฉียดตายในครั้งนี้ครับทางด้านเซสึเองก็โดนเล่นงานหนักซะจนย่ำแย่ไปด้วยเหมือนกันครับอย่างที่บอกครับว่าในศึกครั้งนี้เนี่ยไอ้พวกแก๊งสามชาตินะครับเขาว่าได้เผชิญหน้าต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นแบบตรงๆเลยนะจะไม่เหมือนภาคที่แล้วนะครับที่ได้มีการยืนดูอาคาสะต่อสู้กับเคียวจูโร่นะฮะมันคนละ feel กันเลยครับภาคนี้เนี่ยจะเป็นภาคที่ราบเรียบแล้วก็บาดเจ็บหนักสาหัสกันถึงขั้นสุดเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับแล้วก็พูดถึงประเด็นสำคัญต่างๆนานาเท่าที่พอเล่าได้นะครับก็พูดแบบไม่ได้ไปสปอยอะไรมากนะแค่แบบแตะๆเนื้อหาเบาๆบางๆนะครับเพราะว่า อยากจะให้ดูตัวเต็มๆนะครับเพราะยังไงแล้วอนิเมะตัวเต็มเนี่ยสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะมันจะเป็นอะไรที่มันมีความสนุกสนานนะครับฉากต่อสู้เนี่ยมันทำได้ดีกว่าในเวอร์ชั่นมังงะแบบหลายต่อหลายเท่าเลยนะครับก็เลยอยากจะพูดแค่ภาพรวมพอนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูตัวเต็มๆนะครับในแอปพลิเคชัน iQiyi นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครดูในคอมเนี่ยก็ดูผ่านเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ก็ได้นะและแอปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่การ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับเขามีการ์ตูนดังๆให้ดูแบบหลายต่อหลายเรื่องนะครับอยากดูแอนิเมชันเรื่องไหนก็หาดูได้ตามใจชอบครับการ์ตูนดังๆคือมีเยอะมากนะอย่างโบรูโตะพากย์ไทยครับโตเกียวรีเวนเจอร์พากย์ไทยครับวันพีซพากย์ไทยครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปแล้วพากย์ไทยครับนารูโตะนินจาคาถาพากย์ไทยครับมหาเวทผนึกมารพากย์ไทยครับผายภพไททันพากย์ไทยครับโอ้จัดเต็มไปทุกเรื่องครับแล้วตอนนี้ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็มีแบบกิจกรรมแจกรางวัลด้วยนะครับมี Nintendo Switch นะครับมีแกะของรางวัลมี figure ดาบพิฆาตอสูรครับหรือว่ามีระบบ วี ไอ พี ให้เราด้วยนะครับย้ำนะครับสามารถดูได้ทั้งในคอมและทีวีครับถ้าดูในคอมเนี่ยก็เข้าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ดูกันแบบง่ายๆสบายๆเลยครับและถ้าดูในทีวีก็ได้ภาพคมชัดได้อรรถรสในการดูแบบสุดๆครับยิ่งบ้านใครมีจอทีวีใหญ่ๆครับก็จะยิ่งดูการ์ตูนได้สนุกมากขึ้นเท่านั้นด้วยครับก็อย่าลืมเพื่อนๆเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้กันด้วยนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ